ครับก็สวัสดีกับช่องเขยสกลนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม วันหยุด วันอาทิตย์ หาปลาเหมือนเดิมครับ หมายก็จะประมาณนี้นะครับ ตามนี้ไปไปเรื่อยไปเรื่อยไปนู่นนะครับ ครับไปครับติดตามยาวครับผม น้ำอยู่ตรงไหน
นี่ปลาหง่ายแห่งตัวใหญ่
เออผมจะยิงให้ดู
นั่นน่ะเขาไปแล้วนั่น เห็นมันมาก่อนเห็นมาอีกนำเลย เอาถือเสยว่ะ
ฝากนางกระติ๊กนะ ถูกป่ะ
คือ
โอ้ดอกใหม่เนาะ โดนไปเรียบร้อยแล้ว
ว่ามันบ่ถือเด้ว่าหั่น
เพื่อใต้ท้องไปตั้งสองคืบเนาะ
ว่ามันบ่โดนไหม โดนเสยว่ะ
โดนเสยป่ะ ยิงหมดเลยครับผมยิง
ไปจอมันกันนะ
เอา ยิงตรงใต้คืบหนึ่งนะเอาหนึ่งสอง
บ่ถือจะคน ของตาเชีย
โดนมาแล้วปลานิลก็ ดิ้นอยู่นั่นนะ น้ำลึกกับตรงนี้ครับ ยิงเสี่ยงไปหลายครั้งครับผม ติดเงียงครับ อยู่ดีครับผม เยี่ยมครับจบด้วย ยางเจ็ดมิลครับผม ก็ทดลองลูกดอกตัวใหม่นะครับ โอ้ไม่มีหลุดแน่นอนครับวันนี้ครับ นี่ครับ งัดวางบวกแปดเหลี่ยมครับผม เรียบร้อยดีครับ เยี่ยมครับ หลุด เรียบร้อยครับปลาช่อนครับ ว่าย มาดุยๆยังไงไม่รู้ ยิงเข้าหัวเลยครับ กำลัง แอบแอบยืนแอบยิงปลานิลอยู่ ว่ายมายังไงไม่รู้ครับ โอ้ โห เท่าบูทเลยครับ เยี่ยมครับผม ปักเข้าโคนคอเลยนะ นู้นฝั่งนู้นครับคนหนึ่งพานเก่งครับ นี่พี่ชัยครับผม